พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละทุ่มเทกำลังกายกำลังใจและด้วยความตั้งใจเพื่อปกป้องประเทศชาติในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาให้เกิดความมั่นคงและมีพระราชประสงค์พระราชทานขวัญกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่และประชาชน โดยในช่วงเช้าวันนี้ที่โรงพยาบาลศรีสะเกษอำเภอเมืองศรีสะเกษจังหวัดศรีสะเกษพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานจำนวนแปดชุดไปมอบให้แก่เจ้าหน้าที่และประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากนั้นองคมนตรีเดินทางไปยังศูนย์พักกลุ่มเปราะบางโรงเรียนเดชอุดมและศูนย์พักพิงกลุ่มเปราะบางอำเภอเดชอุดมอำเภอเดชอุดมเชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบสอง ชุด มอบให้แก่กำลังพลที่ปฏิบัติภารกิจป้องกันชายแดนและประชาชนซึ่งได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา โอกาสนี้องคมนตรีเชิญพระราชกระแสความห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวแก่กำลังพลและประชาชนให้ทราบยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ต่อจากนั้นองคมนตรีเดินทางไปยังที่ว่าการอำเภอเดชอุดมซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโรงครัวพระราชทานเพื่อประกอบอาหารปรุงสุกใหม่และถูกสุขอนามัยจัดทำเป็นอาหารกล่องพระราชทานแก่กำลังพลที่ปฏิบัติภารกิจป้องกันชายแดนและประชาชนผู้ประสบภัยในพื้นที่ ต่อจากนั้นองคมนตรีเดินทางไปยังโรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่กำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บประชาชนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจำนวน สิบเจ็ด รายจากการเหยียบทุ่นระเบิดขณะทำการลาดตระเวนและความไม่สงบพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาเพื่อบำรุงขวัญกำลังใจยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น และที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อำเภอเมืองอุบลราชธานีจังหวัดอุบลราชธานีองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบให้กำลังพลจำนวนหกรายที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าว ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รับประชาชนผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าวไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รับศพผู้เสียชีวิตไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ด้วย อย่างความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเชิญแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเชิญแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่นายรัฐศาสตร์บุญกันและนายวงศ์ทวัฒน์แก้วคันโทราษฎรที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดม อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี และต่อจากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเชิญแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่นายปอโจรสาราษฎรที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าวณโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อำเภอเมืองอุบลราชธานีจังหวัดอุบลราชธานี และส่วนที่โรงพยาบาลศรีสะเกษอำเภอเมืองศรีสะเกษจังหวัดศรีสะเกษพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาจำนวนเจ็ดคนประกอบด้วยนายสรายุทธปุรกร สิบตำรวจเอกวชิระกุศลพันธ์นางสาวภัทรพรรัตพันธ์นางสาวพรสุภักดิ์การธนสารนายพลกฤษชัยคำพานายนองเงินลุนและนางสาวจตุพรสิงหสถิต ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับผู้บาดเจ็บทั้งหมดไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ และทรงรับศพผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ด้วย และในวันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่จ่าสิบโททานตะวันทองใบจ่าสิบตรีประดิษฐ์ศักขีนาดีสิบเอกอนุวัฒน์คำมูลตรีสิบเอกนันทวัฒน์หลงลืมพลทหารบกภูมินทร์ซ้ายศรีพลทหารบกวิทยารัตนโสภาพลทหารบกพรชัยเชื้อคำเพ็งพลทหารสุภราชดองเทียมพลทหารณัฐวุฒิโพธิวงศ์ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด และเข้ารับการรักษาพยาบาล ณ โรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี จากนั้นเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่สิบเอกสุภฤกษ์อรุณรัตน์กำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าวและเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อำเภอเมืองอุบลราชธานีจังหวัดอุบลราชธานี ทั้งนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับผู้บาดเจ็บทุกคนไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ และทรงรับศพผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ เช้าวันนี้ที่ชั้นสามอาคารสมเด็จย่าเก้าสิบโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเขตราชเทวีพลโทเกรียงชัยประสงค์สุการเจ้ากรมแพทย์ทหารบกเป็นประธานในพิธีรับพระราชทานเครื่องมือและอุปกรณ์การแพทย์ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานตามที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าขอรับพระราชทานความช่วยเหลือเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคหัวใจให้ได้รับบริการด้วยความรวดเร็วและมีประสิทธิภาพลดอัตราการเกิดทุพพลภาพและการสูญเสียชีวิต สำหรับเครื่องมือและอุปกรณ์การแพทย์ที่พระราชทานได้แก่เครื่องเอ็กซเรย์ตรวจสวนหัวใจและหลอดเลือดชนิดสองระนาบและอุปกรณ์สายสวนหัวใจสำหรับการจี้ไฟฟ้าหัวใจโดยการใช้บอลลูนความเย็น สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์เจริญจิตตภาวนาถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังทรงเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์เจริญจิตตภาวนาถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งมหาเถรสมาคมร่วมกับรัฐบาลโดยสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจัดขึ้นตามมติมหาเถรสมาคมกำหนดจัดเดือนละหนึ่งครั้งรวม สิบสอง ครั้ง โดยส่วนกลางณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังกรุงเทพมหานคร ส่วนภูมิภาคณวัดที่กำหนดทั่วประเทศและวัดไทยในต่างประเทศดำเนินการจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติตามความเหมาะสม สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และขอเชิญชวนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้ทั้ง Play Store และ App Store